คุณผู้ชมคะการตายของพยูนมาเรียมก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาขยะในทะเลตรัง รวมถึงทะเลไทยด้วยนะคะ ซึ่งก็มีความรุนแรงหนักขึ้นหนักขึ้นค่ะ บรรดาชาวประมงในจังหวัดตรังก็เลยจับมือกันจัดโครงการขยะคืนฝั่งทะเลสวยด้วยมือเราขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยลดปริมาณขยะในทะเลตรังค่ะ จริงๆ แล้วการดำเนินโครงการขยะคืนฝั่งทะเลสวยด้วยมือเราก็เริ่มดำเนินการมาได้สักพักใหญ่ๆ แล้วล่ะค่ะ แต่เพื่อให้โครงการมีหลักเกณฑ์เป็นที่ยอมรับร่วมกัน ศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงตรัง เลยร่วมกับตัวแทนสมาคมประมงกันตัง ทั้งไต้กงเรือ เจ้าของกิจการแพปลา เจ้าของเรือประมงพาณิชย์ จัดทำบันทึกช่วยจำขึ้นมาค่ะ โดยมีนายโกวิทเก้าเอี้ยน ประมงจังหวัดตรังเป็นประธาน เพื่อดำเนินการลดขยะทะเลจากภาคการประมงค่ะ นางสาวอรวรรณสร้อยจักรเจ้าของเรือบอกว่า พอจัดโครงการขยะคืนฝั่งทะเลสวยด้วยมือเราขึ้นมา ลูกเรือทุกคนก็ให้ความร่วมมือและตระหนักในความสำคัญของการแก้ไขปัญหา ด้วยการคัดแยกขยะของตัวเอง และเก็บขยะที่ติดมากับอวนกลับขึ้นมาฝั่งด้วยค่ะ ปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดตรัง มีเรือประมงขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานประมงจำนวน 221 ลำ และเข้าร่วมโครงการคิดเป็น 65%
ให้กลับมาสวยงามดังเช่นเดิม
ส่วนเรือที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการทางผู้ประกอบการก็จะได้ประสานและขอความร่วมมืออย่างน้อยๆ
อาทิโครงการกิจกรรมเก็บขยะคืนสู่ฝั่งเพราะทะเลสวยด้วยมือเรา
ก็จะต้องนำขยะจากเรือกลับเข้าฝั่งค่ะ
โดยขอความร่วมมือให้เรือประมง นำขยะกลับเข้า
ไอ้บรรจุภัณฑ์ที่เขาเอาไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องกลับมา 100%
100%
ครับ แล้วก็ขยะในทะเลมันก็มีบ้างครับใช่ไหมมันมีบ้าง
ที่ติดมาเราก็เอามา
ใช่ครับ แต่ข้อสำคัญก็คืออยากถึงให้ผมอยากให้ช่วยกันรณรงค์เพิ่มเติมเพราะว่ายังมีเรืออีกต้องประมาณ 30 หรือ 40% ที่ยังไม่ได้เข้าร่วม
อืมค่ะ
แต่คิดว่าเขาก็ทำอยู่นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าเขาทำอยู่คืออยากถึงให้ขั้นทางราชการออกกฎหมายมาบังคับเลยว่า
อ่า
ทั้งขยะที่นำออกไปและขยะที่พบในทะเลระหว่างการทำประมง
ที่ผ่านมาเรือประมงพาณิชย์ตกเป็นจำเลยทางสังคมว่าเป็นบ่อเกิดขยะกลางทะเลค่ะแต่โครงการนี้ก็จะช่วยเปลี่ยนทัศนคติ
จึงเป็นโครงการดีๆของกรมประมง ร่วมกับผู้ประกอบการแพปลาและชาวประมง
และแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของกลุ่มผู้ประกอบการในการเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ทะเลไทยค่ะ
ร่วม
ก็ถือเป็นโครงการที่น่าชื่นชมและน่าจะขยายความร่วมมือไปยังเรือประมงทั่วประเทศนะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะมีการกำหนดเขตน่านฟ้าหรือว่าน่านน้ำของแต่ละรัฐหรือแต่ละประเทศแล้วนะคะ แต่สำหรับโลกเราค่ะ ขยะที่ไหนๆก็ถือเป็นขยะของโลก และต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้แหละค่ะ การตายของน้องมาเรียมก็จะได้ไม่สูญเปล่าค่ะ